ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Plants versus. Zombies ภาคสองครับผมอาจารย์ดำกีตาร์สายขาดครับผม วันนี้เราจะมารีวิวเป็นต้นน้องเอ่อ Blaze Leaf ครับ เป็นต้นที่แบบว่าผมไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อไทยมันว่ายังไงดี ก็ตอนนี้ก็เน็ตก็ใช้ไม่ได้นะ เข้า Google Translate ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจะขอตั้งชื่อน้องว่าต้นปานตะวันนะ ดูจากลักษณะภายนอกเนี่ยหน้าตามันโคตรชั่วเลย แต่คือเราก็จะไปด่าน้องแบบนั้นไม่ได้ไง เพราะว่าเพราะว่าอะไรเนอะเพราะน้องมันอยู่ฝั่งเราไง ถ้ามันอยู่ฝั่งซอมบี้นะมันชั่วแน่นอน เราเน่ะเป็นคนดีใครอยู่ข้างเราก็เป็นคนดีทั้งนั้นแหละ very good แต่ทุกคลิปเนี่ยผมจะบอกว่าเอามารีวิวใช่ไหม จริงๆผมไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับผักด้วยเหมือนมานั่งดูแล้วก็นั่งเล่นไปพร้อมกับคนดูนี่แหละปั๊บปันตะวัน ปันตะวันเทพสุริยันไล่ลำมัน damage มึงไปไหนหมด อือหือ เออ ปาดตั้งนาน ปาดตั้งแรง damage เท่ากิกี้มด เออ ปาดไปน้อง ปาด ปานตะวัน ปานตะวัน ฟ้าใสสีคราม เออหือ ใสเลย ฟันจนฟ้าเหลือง ซอมบี้ไม่ตาย เฮ้ย stun ปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย รัศมีโจมตีกว้างอยู่นะ โดนตัวด้านบนได้ไหมน่ะ โดน เป็นไง เป็นไง โดนปานตะวันกู โดนอีก โดนอีก เฮ้ย อ้าว อ้าว <laughs> ปานตะวันโดนเผา มึงเป็นว่าเผ็ดไฟไม่ใช่เหรอน้อง มึงโดนเผาได้ยังไงน้อง มึงโดนคบเพลิงนะนะ เออ มึงเผาซะเละเลย วางตัวนี้ไว้ด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นตัว เออ เออ มันจะเป็นอะไรนะ กูจะพูดอะไรวะ ตัวนั้นมันจะเป็นจ่าฝูง stun ก่อน ชิง เอา stun ตัวเดียวไม่คุ้มเงินว่ะ เอากลับไปเริ่มใหม่เลย <coughs> ฟัน ฟันกี่ทีนะ แล้วมันก็จะมีไอ้นั่นน่ะ ไอ้ไฟที่มันพุ่งหน้าพุ่งหลังอ่ะ ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไร แต่ทำไมมันดูเบื่อๆวะไม่ชัดเลยอ่ะ มึงใช้ PowerPoint วาดปะเนี่ย อย่างกับไอ้นั่น อย่างกับอนิเมะบูล็อกกูจะว่าตาย แค่ แต่มันเป็นเวลหนึ่งไง damage มันก็อาจจะ โอ้ย ตายก็ เออ ulti ปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ปานตะวัน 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 กูเล่นอะไรของกูเนี่ย ปานตะวันยังฟันอยู่ ปานตะวันยังฟันอยู่ด้วยนะ อือหือ อือหือ ulti ปานตะวัน ปานตะวันคู่ ปานตะวันคู่ ไล่ลำ ไล่ลำ ไม่ตาย เออ ตายเถอะ กูขอร้อง อัน ไล่ลำอยู่ ไล่ลำอยู่ตาย ไล่ลำด้วยใบกัญชา ใบกระท่อมไปสามที กว่าจะตาย ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านกำลังประกาศครับผมไม่รู้ว่าจะเข้าไหมหรือเปล่า เป็นประกาศนี่แหละเกี่ยวกับกฎมงกฎหมายนี่แหละช่วงเทศกาลสิ้นปีที่มันเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับร้านนี่แหละ อืม เพราะว่าวันนี้คือวันที่สามสิบเอ็ดแล้วมันจะปีใหม่พอดีแล้ว วันนี้คือวันที่เขาดาวส่วนกูมานั่งอัดคลิป เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย มันวางไว้อ่าประมาณตรงนี้เนาะ น่าจะพอดี และเกมนี้ผมเอามิ้นท์มาด้วย แล้วก็เราจะได้ใช้มิ้นท์ไฟในการ boost น้องก็จะเป็นเวลสิบแล้วนะ ตอนนี้น้องอยู่เวลหนึ่งนะ เราแบบว่าผมซื้อมา ผมฟาร์มใน arena มาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปซื้อในร้านค้าอีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งต่อครึ่ง หมดไปเกือบสองร้อยเพชรนะน้องเอ้ย มาเหลาเหลาใบไม้รอ มีด มีดไฟ ใบร้อน ใบไม้พี่กำลังหลอนเลยน้องเอ้ย ปั๊บปั๊บ แต่ไม่ว่าจะมองยังไงหน้าตามึงก็ชั่วอยู่ดีนะ ซอมบี้กูนี่แบบว่าดูเป็นคนดีขึ้นมาเลย แล้วดูหน้ามันดิ แกไม่รอดเนี่ย ซอมบี้ รัศมีการโจมตีกี่บล็อกไม่รู้ แล้วมึงเดินช้าวะน้องเอ้ยเร็วๆหน่อยเออฟัน เม็ดเดียวแตก แต่อาจจะเป็นเพราะมันฟันพร้อมกันไง เนี่ย เฮ้ย พอรวมกลุ่มกันแล้วแรงขึ้นว่ะ อารมณ์เหมือน เอ่อ ต้น เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นไฟอ่ะ ต้นไอ้นั่นน่ะขมุย คามุย ไม่ใช่ <laughs> ต้นน่ะไฟฟ้าคามุยอ่ะ ฝากตัวนี้ไว้ด้านหน้า ตัวนี้เป็นจ่าฝูงนะ ไอ้ตัวด้านหลังนะเป็น เป็นลูกฝูง เป็นลูกฝูง เดี๋ยวสักพักหนึ่งกูจะเอาไปวางตัวที่มันอยู่แบบว่าใกล้ซอมบี้มากกว่านี้เนี่ย เออ พอผมวางปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโคตรพ่อโคตรแม่จ่าฝูง นะ ใช่ คนรู้ไม่สามารถขัดอะไรได้ เพราะว่ากูนั่งอัดคลิปอยู่คนเดียวเหมือนคนบ้าเลย เออ จ่าฝูงตัวใหม่มาแล้วน้อง จ่าฝูง จ่าฝูง ฟันอยู่ โดนกู โดนกู เออ โดนกู เกือบตาย โดนกูหรือกูโดน ปั๊บ ปั๊บ โอ้โห แล้วมันฟันไฟอย่างแรง อย่างแรงอย่าง แล้วถ้าเราวางมินส์เนี่ยมันจะตายไหม ตายครับ แต่ว่านี่เวลสิบก็จะฟันแรงขึ้นใช่ไหม เออ ให้มันได้อย่างซี่ ให้มันได้อย่างซี่หนา ปั๊บ แต่พอแบบแอนิเมชันไม่เปลี่ยนนะ แต่ damage มันแรงขึ้น เพราะว่ามันเป็นเวลสิบ แต่พอผักหมดปุ๊บ เออ กลับมาเป็นเวลหนึ่ง ไม่ใช่ผักไอไอมินมินมิน แล้วก็ ปราณตะวัน เทพสุริยันลายหลำ <laughs> เทพสุริยันลายหลำ เรียบร้อย จนตอนนี้ก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้ว ผมรู้สึกว่าทำไมเกมมันจบไวแปลกๆวะ รู้สึกว่ามัน มัน damage ไม่ค่อยแรงนะ แต่แบบ เฮ้ย มึงจบไวเพราะอะไรวะ มึงตีซอมบี้ช่วยกันอย่างนี้หรอ มันก็เลยจบไว พลังสามัคคี แต่รู้สึกเหมือนแบบว่า อะไรอ่ะ เฮ้ย แล้วคลิปกูจะถึงสิบนาทีไหมเนี่ย ปกติเราได้ประมาณแปดนาทีผมก็ดีใจแล้วแหละคลิปหนึ่ง เออ มาวาง ปั๊บ อ่ะเฮ้ย เหลารอ พี่เหลารอเลยน้อง แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมไว้นี่ไว้ด้วยมิ้น แต่ต้องวางให้เต็มสนามก่อนต้นไฟอ่ะ ตีช่วยกัน ตีช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันน้องเอ้ย ค่อยๆเดินมา ค่อยเดินมา ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ตอนนี้พี่ยังวางต้นไม้ไม่ครบนะน้องเอ้ย เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกตว่าซอมบี้ในด่านนี้มันมีหนวดเว้ย แล้วเป็นหนวดคาวบอย นี่มันนายจันหนวดเขี้ยว ซอมบี้นายจันหนวดเขี้ยว เอาเข้าไป หรือว่าหมู่บ้านนี้ไม่ใช่เมืองลับแล แต่เป็นหมู่บ้านบางละจัน อ่ะเฮ้ย คิดไปได้อย่างไรเล่า คือถ้ามี อ่า ด่านบางละจันจริงๆ ผักในที่มันอยู่ในด่านก็ควรจะเป็นพวกผัดกะเพราเนาะ เออ เป็นแล้วก็เป็นอะไรอีก เป็นต้น ต้นอะไรวะ ที่มันเกี่ยวกับผักไทย ต้นมะกรูดอย่างเงี้ยเหรอ อันตี้ บรึ๊ด ปานตะวันจัว ตายเลยเรียนบน ไม่เห็นจะเก่งเลย วางมิงเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มึงอยู่บนฝ่าไม่ใช่เลย มึงโดนเผาได้ยังไงวะน้อง โดนเผาได้อย่างไร อันติ อันติแล้วแรงขึ้นอยู่นะ หรอ ทำไมมันแลดูแบบมึงฟันไม่เข้าเลย เฮ้ย ตีตัวหลังก่อน ตัวหลังน้อง ตัวหลัง this is ตัวหลัง นั่นนั่นมันเออ นั่นมันเอิร์ธ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ มันคือซอมบี้กากันทั่ว เออ มันดัดคลิปนานกูแทบแบบ พูดจาจะไม่รู้เรื่องฟันไปก่อน ปานตะวัน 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 อันนี้คือเราใส่อันติไปเพื่อกันการทุบของมันนะ แล้วเผากากันทัวตาย สตันไว้ก่อน <coughs> มาสู้กับตัวผู้หน่อย เผามันน้อง ไม่ใช่เผามัน เออ เผามันนั่นแหละ ได้อยู่ ได้หมด มา กูลิ้นพันหมดจังหวะนี้ ลิ้นไม่พัน กูพันเอง พันลิ้นฮะ ปั๊บ ตีตัวด้านหลัง มึงสู้ใครได้บ้างวะเนี่ย อันติ ปั๊บ อืม อืม เรียบร้อย เหลือแต่การกันทัวร์ ในสนามตอนเนี้ย อ้าว ตอนนี้โล่งเลยนี่หว่า เอ้า ผักกูหายหมด ใครเป็นคนเอาไป เอามาคืน เดี๋ยวรอมิ้นก่อนนะ เออ เอาอะไรมาถ่วงเวลามิ้นดีวะเนี่ย ตัวนี้ สตัน สตัน โอ้โห โอ้โห สตัน แล้วมิ้นมาวางเลย ตีมันเลยน้อง ปันตะวันน้อง อ้าว ปันตะวันกูตาย เออ ปันตะวัน ปันตะวัน ป๊าบ สูบ แม่งปันตะวันกู เฮ้ย มันก็เท่นะ แต่แบบ แอนิเมชันมึงกูนึกว่าทำมาจาก PowerPoint หรือแอปวาดรูป ไอ้นั่นแอป Paint damage ก็กระจอยหลอย มึงเท่าต้นถั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย damage มึงเนี่ย